อธิบายพระพุทธคุณบทว่า ปุริสธรรมสารถิ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ทรงพระนามว่าปุริสธรรมสารถิ เพราะอาจวิเคราะห์ว่า ยังบุรุษผู้พอจะฝึกได้ให้แล่นไป มีคำอธิบายไว้ว่า ย่อมฝึกย่อมแนะนำสัตว์เดรัจฉาน ตัวผู้ก็ดี มนุษย์ผู้ชายก็ดี อมนุษย์ผู้ชายก็ดี ผู้ที่ยังไม่ได้ฝึก ควรเพื่อจะฝึกได้ ชื่อว่าปุริสธรรมาในคำว่าปุริสธรรมสารถินั้น จริงอย่างนั้น แม้สัตว์เดรัจฉานตัวผู้มีอาทิอย่างนี้คือ อัปปลาละนาคราช จุโลธระนาคราช มโหธระนาคราช อคิสิกขะนาคราช ทูมสิกขะนาคราช อาละวาละนาคราช ช้างชื่อธนบาลกะ อันพระผู้มีพระภาคทรงฝึกแล้ว คือทรงทำให้สิ้นพยศแล้ว ทำให้ตั้งอยู่ในสารณะและศีลทั้งหลาย แม้มนุษย์ผู้ชายมีสัจจกะนิโครนตบุตร อัมพัทธมานพ โปคระสาติพราม โสนทันตพราม และกูตะทันตพรามเป็นต้น อันพระผู้มีพระภาคทรงฝึกแล้ว แม้อมนุษย์ผู้ชาย มีอลวกะยักษ์ สูจิโลมยักษ์ คระโลมยักษ์ และท้าวสักกะเทวราชเป็นต้น อันพระผู้มีพระภาคทรงฝึกแล้ว ทรงแนะนำด้วยอุบายเครื่องแนะนำอย่างวิจิตร ก็แลในเนื้อความนี้ควรแสดงพระสูตรนี้ว่า ดูก่อนเกสี เราย่อมฝึกบุรุษผู้พอจะฝึกได้ด้วยอุบายละเอียดบ้าง หยาบบ้าง ทั้งละเอียดทั้งหยาบบ้าง ดังนี้เป็นต้นให้พิสดาร อีกอย่างหนึ่ง สองบทว่า อนุตตโร ปุริสธรรมสารถินี้ รวมเป็นอรรถบทเดียวกันก็ได้ เป็นความจริง พระผู้มีพระภาคทรงยังบุรุษผู้ควรจะฝึกได้ให้แล่นไป เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าทั้งหลายประทับนั่งอยู่โดยบัลลังก์เดียวเท่านั้น ทรงแล่นไปได้ไม่ติดขัดตลอดทิศทั้งแปด ฉะนั้น เพราะฉะนั้นบัณฑิตจึงเรียกพระผู้มีพระภาคว่า อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นสารถีผู้ฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า ก็แลในคำอธิบายนี้ ควรแสดงพระสูตรนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ช้างตัวที่สมควรฝึกได้ อันนายควานช้างไสไปแล้ว ย่อมวิ่งไปสู่ทิศเดียวเท่านั้น ดังนี้เป็นต้นให้พิสดาร